สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Seven Knights Idle Adventure นะครับ เคบอกแล้วว่า <laughs> สำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้จะแบบเข้าใจ feeling เคเลยเว้ย คือก่อนที่เคจะมาถ่ายคลิปวิดีโอวันเนี้ยก็คือเคไปทำงานต่างจังหวัดมาสองวัน แล้วเคเพิ่งกลับบ้านวันนี้เลย วันนี้วันที่สิบห้าทุกคน พอกลับบ้านมาปุ๊บ ก็จะมาเปิดเกม Seven Knights นี่แหละ ไม่ได้เล่นแค่สองวันนะทุกคนมาอีกทีมีมีตู้อีเวนต์อะไรก็ไม่รู้ ตอนแรกเคงงเลยนะว่ามันเป็นตัวละครใหม่เหรอวะ ซึ่งแบบว่าน่ารักมาก <laughs> ซึ่งมีเพชรอยู่ประมาณสามไม่ใช่สามพัน มีอยู่เจ็ดแสนว่าจะเปิดน้องเขาพอดีแหละ แต่ว่าเอกไปอีกมา เครู้สึกเครู้สึกว่า Seven Knights มันไม่เคยมีเกมแบบนี้เลยนะ <laughs> ที่แบบมีตัวละครอะไรน่ารักขนาดเนี้ย ก็เลยเช็คไปเช็คมา มาสังเกตตรงตัวละครลิปโป้เว้ย ก็เลยแบบ ตอนแรกเคยังไม่ไม่ปรับจับเขาเรียกว่าเคยังไม่ปรับใจเชื่อนะว่ามันคือ skin ลิปโป้อะแต่หลังจากที่เคได้ทำการไปดูตัวละครคือเค ไอ ดี เคมีลิปโป้นะแล้วไปเช็คที่ costume อะโอเค ชัดเจนอะคือแบบน้องมี skin นี้เลยอะก็ตามที่ทุกคนเห็นนะ วันนี้เราจะมาเปิดหา skin ลิปโป้กันนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย ช่วงนี้ลิปโป้ก็ยังอยู่ beta พอดี การมี skin ไว้ย้อมใจก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ เดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเคเปิดไปเลยนะครับทุกคน เคยบอกแล้วว่าเล่นเกมเนี้ยการันตีว่าเหมายกตู้แน่นอน บอกเลยว่า <laughs> เกินคาดมากๆ แล้วก็ได้ลิปโป้มาปั้นดาวด้วย ตอนนี้เคก็เคก็กำลังกำลังคิดกำลังคิดอยู่นะ ถ้าสมมุติว่าเคเก็บเพชรถึงล้านหนึ่งทันอ่ะ อาจจะได้มาปั้นลิปโป้นะ เหมายกตู้ทุกคน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า นี่ ไม่คิดเลยจริงๆนะว่าเออค่ายเกมจะมีโอกาสได้เปลี่ยนจากตัวละครที่โคตรจะหล่อเท่แล้วก็ปึกบึนแบบนี้ให้กลายเป็นผู้สาวได้นะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าหากมีโอกาสได้มาเปิดตัวกาชาลิโป้อันเนี้ยก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดองเพชรถึงล้านหนึ่งทันไหม แต่ถ้าดองไม่ทันก็อาจจะไม่ได้เปิดนะ เนื่องจากว่าเหมายกตู้บ่ทันเด้ <laughs>